<coughs> เหรอ test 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 สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะมาอยู่กับผมนะเฟรม นี่ผมเกม จี ที เอ V นะ ก็เดี๋ยวผมขอเติมน้ำมันก่อน <coughs> เสียงผมอาจจะเปลี่ยนหน่อยนะ เพราะว่าหูฟังใหม่แล้วก็อะไรนะ ไอ ปรับจูนเสียงนะครับ ผมปรับจูนเสียงนะ เสียงมันก็เลยดูแบบทุ้มๆใหญ่ๆ นี่นะวันนี้จะพามาดูรถที่แรงที่สุด จะในเซิร์ฟมั้ง ก็จะแรงที่สุดในเซิร์ฟมั้ง อันนี้วิ่งอยู่หกร้อยกว่า ในเมืองวิ่งเกือบเจ็ดร้อย ไม่เชื่อเดี๋ยวให้ดูนะ ดูทุกคน เนี่ยดูดิ นอกเมืองยังห้าร้อยเลย ในเมืองก็เจ็ดร้อยนู่นนะ โอ้โหทุกคน พี่โคตรแรงโคตรแรงแรงจัดอะแรงจัดอะ ดู โอ้โห มันแรงนะแต่เลี้ยวไม่ค่อยดีแต่ว่าเบรกก็ใช้ได้นะ เบรกดีนะ โอ้ไอ้เหี้ยชน ประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวผมไปเล่นไอ้นี่ดีกว่าเล่นตีอ่ะเออ อืม โอ้ยโอ้ย ไปเก็บรถก่อน โอ้โหเลี้ยว เดี๋ยวไป training เอ็น พี ซี ดีกว่า เราจะไปแบบ วัยรุ่นบ็อกเซอร์อะไรเงี้ย boxer boxing อ่ะ เออ เอ้ย เอาดี เอ้ย เอาดีทุกคน เอาดี เอาดี มาว่ะมา โอ้ย ไม่ตายที่โอ้ยโอ้ย โอ้ย ตายอู้กูตาย เล่นลุมอ่ะ เกิดไปพี่ชายเล่นลุมอ่ะ ว้ายเลือดเหลือแปด เกิดไปพี่ชายเล่นลุมมันนะโอ้ยเอ้ย เอาดี ขออันนี้ก่อนแล้วกัน โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้โห เชี่ย โอ้ย โอ้ย โอ้โห เรียบร้อย เอ้ย ไม่โดนได้ไงอ่ะ เอ้า ไอตัวมีดหายไปไหนวะ เอ้ย กดผิดพี่ กดผิด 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 อ๋อ เรียบร้อย ไอ้เหี้ย กดผิด ไอ้สัสเลย โอ้ย อุ้ย ไอ้เหี้ยตายเลย โอ้ย โอ้ย ไอ้เหี้ย
Player ทุกคนโปรดทราบ ขณะนี้ประเทศกำลังจะลบรถ
เดี๋ยวซื้อยาก่อน
ขอให้ผู้เล่นทุกท่านอยู่บนรถจนกว่าจะครบกำหนด
โอ้โห แสบตาจัดอะ เฮ้ย เฮ้ย แตกหนึ่ง เอ้า เฮ้ย โดนอะไรอ่ะ เอ้า ไอ้เหี้ย ปั๊บ ง้าง โอ้โห เหี้ยไม่น่าเข้าอย่างนี้เลย แต่กูก็ตีมันตายอยู่ไอ้โลนเนี่ย มาทุกคนมา
ตอนนี้ได้เข้าสู่สภาวะปกติแล้วนะคะ
ไอ้เหี้ยนี่เขาเป็นอะไร
เชิญ player ทุกท่านสามารถจอดรถเรี่ยราดได้เลยค่ะ
โอ้โห พี่โล้นกลัวสุด โอเคนะครับทุกคน วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดี สวัสดีครับ ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บ